ก่อนอื่นขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรท่านใดพอมีหลักทรัพย์ บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์ช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์อาพาธ บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลทั่วไปเช่นมูลที่โรงพยาบาลเด็กมูลที่โรงพยาบาลรามาธิบดี ช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยอนาถาที่อยู่ในความรับผิดชอบของโรงพยาบาลเหล่านี้ ท่านใดประสงค์บริจาคสามารถบริจาคผ่านบัญชีใต้คลิปที่ผมแนบไว้ของโรงพยาบาลโดยตรงได้เลยนะครับท่านใดประสงค์บริจาคผ่านโทรศัพท์มือถือกดดอกจัน984ดอกจัน100สี่เหลี่ยมกดโทรออกบริจาคครั้งละ100 บาททุกเครือข่ายมือถือเพื่อสมทบทุนสร้างตึกผู้สูงอายุของโรงพยาบาลศิริราชก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วย สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับวันนี้มาคุยกันเรื่องอุณหภูมิของโลกและอุณหภูมิของประเทศไทยกันบ้างนะครับ ในช่วงตั้งแต่วันที่ 22 ถึง วันที่ 26 ถึงวันศุกร์นะครับตั้งแต่วัน จันทร์ถึงวันศุกร์อุณหภูมิจะเป็นยังไงบ้าง หลายท่านก็รู้ดีแล้วครับว่ามันอากาศช่วงนี้มันร้อนมากเลยนะครับ ที่ให้ดูเนี่ยเพราะว่าอะไรครับเราจะได้เตรียมตัวรับมือได้ถูกเพราะว่าปัจจุบันนี้ก็ต้องยอมรับว่าผลผลิตการเกษตรลดลงมากแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งจะพาไปดูงานวิจัย นะครับว่างานวิจัยเนี่ยเขาคาดการณ์ว่าอุณหภูมิโลกเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างมันจะลดลงไหมหรือมันจะเพิ่มขึ้นอีก และถ้ามันเพิ่มขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปติดตามในคลิปนี้กันนะครับ ก่อนอื่นนะครับขออนุญาตนำข้อมูลจากเว็บ windy.com มาเล่าสู่กันฟังนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับด้านล่างตรงนี้นะเพื่อนๆเห็นไหม อุณหภูมิ ที่ผมวงไว้นี่เห็นไหมครับอุณหภูมิด้านล่างขวามือ นะครับ อุณหภูมิเนี่ย -20 -10 0 10 20 30เนี่ยเป็นสี แต่ถ้าตามที่เราดูเนี่ยสีเนี่ยมันอยู่ในช่วงประมาณ 30-40 องศา แต่บ้านเราดูสิครับ มันไม่ได้อยู่ใน 30เนี่ยมันอยู่ในช่วง 40 องศาขึ้นไป นะครับมันเป็นสีนี้ งั้นเพื่อนๆดู การไล่อุณหภูมิของเว็บ windy.com นะครับตัวนี้เนาะ อันนี้เป็นของประเทศไทย นะครับเป็นของประเทศไทยเนาะ จะขออนุญาตซูมเข้ามาให้ดูนะครับประเทศไทยเราเนี่ยณวันที่ 21 ผมย้อนข้อมูลไปนิดหนึ่งนะครับ ย้อนข้อมูลไปนิดหนึ่งมันจะมี ข้อมูลอุณหภูมิให้ดูด้วยนะครับดูนะครับผมจะเร่งความเร็วให้ดู อันนี้วันที่ 21 อุณหภูมิเนี่ยพี่น้องเกษตรกรจะเห็นว่าถ้ามันเลยประมาณสัก5โมง ถึงบ่าย2บ่าย3เนี่ยอุณหภูมิจะสูงมาก สูงประมาณสัก5โมงถึงบ่าย1บ่าย2เนี่ย อุณหภูมิอยู่ประมาณสัก40 องศาขึ้นไปนะครับอันนี้ก็ เห็นไหมครับเนี่ยแถวภาคอีสานภาคเหนือภาคกลาง แต่ต่ำกว่าเพื่อนหน่อยจะเป็นภาคใต้ภาคใต้มันอยู่ใกล้ทะเลเนาะ ครับ แต่ช่วงเช้าๆเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้าช่วงถึงประมาณสัก9โมง10โมง11โมงเนี่ยอุณหภูมิจะเริ่มสูงขึ้นแล้ว นั่นก็หมายความว่าถ้าพี่น้องเกษตรกรจะทำงานเนี่ย พี่น้องเกษตรกรจะทำงานตั้งแต่เช้าตรู่จนถึงไม่เกิน3โมงเช้า ถ้าเข้า4โมงเช้า5โมงเช้าแล้วอุณหภูมิมันจะสูง นะครับเพราะฉะนั้นการทนแดดอุณหภูมิสูงนี้เนี่ยร่างกายมนุษย์เนี่ย เราแทบจะทนไม่ค่อยได้ มันจะเกิดอาการฮีทสโตรกขึ้นมา และมันจะเสียชีวิตได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำงานเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณสัก3โมงเย็น4โมงเย็นมันถึงจะทำงานได้ณปัจจุบันที่อุณหภูมิมันเป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ อุณหภูมิบ้านเราตั้งแต่22 23 24 25 26เนี่ย จนถึงวันศุกร์เลยเนี่ย ไม่มีวันไหนเลยที่มันต่ำกว่า40องศา มันจะ40องศาขึ้น นะครับอันนี้เป็นอุณหภูมิขออนุญาตหยุดไว้ก่อนนะครับ แล้วทั่วโลกเนี่ย ก็จะเป็นเหมือนบ้านเรา นะครับเป็นแบบเดียวกันเลย ตั้งแต่4โมง5โมงถึงบ่าย2บ่าย3อุณหภูมิมันจะสูงมากโดยเฉพาะ5โมงถึงบ่ายโมงเนี่ยนะครับ40องศาขึ้นบางจังหวัดเนี่ยทะลุ50องทะลุถึง50องศาไปเรียบร้อยแล้วนะครับในแถบบ้านเรา เพราะฉะนั้นในอุณหภูมิระดับนี้เนี่ย เกษตรกรบ้านเราเนี่ยจะทำงานลำบากมาก นะครับเพราะอากาศมันร้อน แล้วก็พืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆเนี่ย มันก็จะติดดอกผลน้อยหรือแทบไม่ติดเลยถ้าอุณหภูมิระดับนี้ เพราะมันต้องรักษาชีวิตมันไว้มันจะสลัดดอกอะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้นพืชผักต่างๆเนี่ยมันก็จะ ขึ้นราคาขึ้นเป็นเงาตามตัว ซึ่งมันผลิตได้น้อยในอนาคตมันจะเป็นในลักษณะนั้นปีนี้อาจจะไม่ได้เห็นเท่าใดแล้ว นะครับอันนี้เป็นอุณหภูมิอากาศในบ้านเราก็คือ4โมงเช้าถึงบ่ายโมงบ่ายสองจะเห็นอุณหภูมิ40องศาขึ้นและเป็นช่วงที่ไม่มีการทำงาน นะครับซึ่งทำงานยากมากเพราะอากาศมันร้อน ครับ ในอุณหภูมิของทาง บ้านเราทีนี้ ผมจะพาไปดูอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเป็น งานวิจัยของดร.ท่านหนึ่งที่ผมจะเล่าสู่กันฟังต่อไปนี้นะครับ ผมขอนำข้อมูลจากไทยพับลิก้านะครับมีข้อมูลของดร.ท่านหนึ่งนะครับ จากประเทศสหรัฐอเมริกาท่านนี้ชื่อว่าดร.เจมส์แฮนเซนนะครับที่ผมวงไว้นะครับ ของดร.เจมส์แฮนเซนเนี่ยนะครับดร.เจมส์แฮนเซนเนี่ยเป็นคนที่โด่งดังมากเกี่ยวกับเรื่องภาวะโลกร้อนเพราะว่ารองประธานาธิบดีในสมัยนั้นอดีตรองประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาที่ชื่อว่าอัลกอร์นะครับ นักเคลื่อนไหวเกี่ยวกับ โลกร้อนหรือ climate change เนี่ย ได้นำข้อมูลของดร.เจมส์แฮนเซนเนี่ยมาพูดอยู่บ่อยๆว่าโลกมันร้อนขึ้นนะครับ ร้อนขึ้นยังไงนะครับในสมัยก่อนเนี่ยถ้าเราจำได้นะครับในปี 2015 เนี่ยนะครับ สหประชาชาติได้ตกลงกันว่า รณรงค์เพื่อไม่ให้อุณหภูมิผิวโลกเนี่ยนะครับมันสูง ถึง 1.5 องศา นะครับ อุณหภูมิระดับนี้เนี่ย 1.5 องศาเนี่ยเขากำหนดไว้ว่ามันจะต้องถึงประมาณปี 2100 นะครับปัจจุบันนี้ปี 2024 ใช่ไหมครับ เขาบอกว่าอุณหภูมิโลกเนี่ยจะสูงถึง 1.5 เนี่ย น่าจะประมาณปี 2100 แต่ งานวิจัยนี้เขาบอกว่า อุณหภูมิโลกสูงประมาณ 1.4 ถึง 1.5 องศาเซลเซียส ในปี 2024 คือปีนี้นั่นเองนะครับข้อมูลนี้จากปีที่แล้วปี 2566 นะครับที่เขา นำมาลงก็คือ 12 มกราคม 2566 นะครับ ข้อมูล 12 มกราคม 2566 ซึ่งปีนี้ปี 2024 มันก็เป็นความจริงนะครับและปีนี้เป็นปีที่อุณหภูมิโลก อุณหภูมิสูงขึ้นถึง 1.5 องศาเซลเซียส เข้าไปแล้วนะครับ และอุณหภูมิระดับ 1.5 องศาเซลเซียสนี้ มาก่อนกาล ถ้านับปี 2566 เนี่ย 2023 เนี่ย มาก่อนกาล 77 ปี แต่ถ้านับปี 2024 มาก่อนกาล 76 ปี ซึ่งร่นมาเกือบ100 ปี อุณหภูมิโลกมันสูงขึ้น ซึ่งอุณหภูมิ 1.5 เนี่ยเขาคาดการณ์ว่าประมาณปีพ.ศ. 2100 แต่มันมาเป็นเร็วเกินไป มันมาเป็นปีพ.ศ. 2024 ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งถูกของดร.เจมส์ เฮนสัน นะครับ แล้วก็ข้อมูลที่น่าสนใจต่อไปอย่างนี้นะครับ ข้อมูลตัวนี้นะครับ ข้อมูลอุณหภูมิเฉลี่ยนะครับ อุณหภูมิเฉลี่ยผิวโลก ร้อนที่สุดในรอบ 10 ปี เพื่อนๆดูตัวนี้นะครับ ร้อนที่สุดในรอบ 10 ปี เพื่อนๆเห็นไหม นะครับ ร้อนที่สุดในรอบ 10 ปีเนี่ย เขาจะเรียงลำดับนะครับ ร้อนสุดก็คือปี 2020 นะครับ แล้วก็ไล่ลงมาปี 2016 19 17 15 2022 2021 2018 2014 2010 อันนี้ไล่ลงมา 10 พ.ศ. ที่มีอุณหภูมิโลกร้อนที่สุด ร้อนที่สุดก็เพียง 1.29 ซึ่งยังไม่ถึง 1.5 ปี 2020 แต่ปี 2022 เนี่ย ร้อนลดน้อยลงมา อยู่ที่ 1.162 นะครับ อันนี้เป็น อุณหภูมิเฉลี่ย ของโลกเรา แต่ประเด็นสำคัญเนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้ครับ สาระสำคัญก็คือ อุณหภูมินะครับ สาระสำคัญอุณหภูมิของโลกเฉลี่ยของโลกเนี่ย เพิ่มขึ้นในอัตราเร่ง ไม่ใช่ร้อนขึ้นในอัตราคงที่ย้ำนะครับ สาระสำคัญของตารางนี้ นะครับเขาจะให้เห็นว่า อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกผิวโลกที่ร้อนขึ้นในอัตราเร่งไม่ใช่อัตราคงที่ หมายความว่าอย่างนี้ครับ ถ้าอัตราคงที่ก็คือ ปีนี้เพิ่มขึ้น1ปีหน้าเพิ่มขึ้นอีก1กลายเป็น2 2เป็น3 3เป็น4อย่างนี้เขาว่าอัตราคงที่คือมันคงเดิม แต่ถ้าเป็นอัตราเร่งก็คือจาก2เป็น4 4เป็น8 8เป็น16 32ก็ว่าไปมันทบครึ่ง 2-3 เท่าไปอะไรประมาณนั้น อันนี้ยกตัวอย่างคล้ายๆว่าอัตราแบบอัตราเร่งก็ว่า นะครับ มันเพิ่มขึ้นในอัตราเร่งซึ่งมันก็น่าเป็นห่วง นะครับซึ่งน่าเป็นห่วงมาก ภาวะโลกร้อนแบบนี้นะครับ แล้วถามว่าทำไมมันร้อนขึ้น โลกเราเนี่ยมันจะมีก๊าซเรือนกระจกที่ห่อหุ้มโลกไว้ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ เขาบอกว่ามันเป็นผ้าห่มของโลก นะครับซึ่งผมเคยพูดในคลิปก่อนหน้านั้น และประมาณ 80% ก๊าซเรือนกระจกคือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเกิดจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงพวกฟอสซิล นะครับพวกฟอสซิล ซึ่ง โดยปกติเนี่ยมันจะมีอยู่ในชั้นบรรยากาศ แต่เมื่อมนุษย์เผาผลาญ รถยนต์ฟอสซิลก๊าซน้ำมันเชื้อเพลิงก๊าซธรรมชาติ มันจะมีคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นสู่อากาศมันจะทำให้ตัวคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยอยู่ที่ ผ้าห่มของโลกหรือก๊าซเรือนกระจก มีความหนาขึ้น นะครับมีความหนาขึ้น ถามว่ามีความหนาขึ้นแล้วมันเป็นยังไงนะครับ ก็ต้องคิดสภาพอย่างนี้นะครับพี่น้องก่อนเวลาเราห่มผ้าห่มเนี่ยครับถ้าก๊าซเรือนกระจกนี่เปรียบเสมือนผ้าห่มที่ห่มเราซึ่งเป็นโลก ถ้าคาร์บอนไดออกไซด์หรือก๊าซต่างๆที่เราทำให้ชั้นบรรยากาศเนี่ยมันหนาขึ้นเหมือนกับเราห่มผ้าห่ม ไปอีกชั้นหนึ่ง คิดว่ามันจะร้อนขึ้นไหมครับ แน่นอนมันต้องร้อน เป็นแบบลักษณะเดียวกันครับ คาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศและก๊าซตัวอื่นที่มันเพิ่มขึ้น มันจะทำให้ก๊าซเรือนกระจกมีความหนาขึ้นแล้วโลกมันก็จะร้อนขึ้นด้วยนะครับ ถามว่าก๊าซพวกนี้มีการสลายตัวไหมมี นอกจากก๊าซเรือนกระจกที่มันมีการสลายตัวช้าทำให้โลกร้อนขึ้นแล้วมันดูดซับความร้อนแล้วเนี่ย มันก็จะมีปรากฏการณ์อยู่2อย่าง ที่จะทำให้โลกร้อนขึ้นและเย็นลง แต่ที่โลกร้อนขึ้นเนี่ยก็คือตัวปรากฏการณ์ที่เรียกว่าลานิญา ลานิญาเนี่ยทำให้เกิดภาวะโลกร้อนอากาศแห้งแล้งนั่นเอง ขออภัยนะครับ ลานิญาเนี่ยนะครับขออภัยนิดนึงนะครับลานิญาเนี่ย ทำให้เกิดภาวะฝนตกมาก นะครับทำให้เกิดน้ำท่วมบ้านเราเนี่ยเคยเจอหลายปีนะครับ แต่ถ้าเป็นเอลนีโญเนี่ย ทำให้เกิดปรากฏการณ์นะครับ ร้อนขึ้น ภาวะแห้งแล้ง นะครับ พูดง่ายๆปรากฏการณ์ลานิญาเนี่ย มันทำให้อุณหภูมิของโลกเนี่ยลดลงเนื่องจากมันมีฝนมีอะไรพวกนี้ ทำให้อุณหภูมิโลกมันลดลงแต่ปรากฏการณ์เอลนีโญเนี่ย มันทำให้ความแห้งแล้งมันเกิดขึ้นอุณหภูมิโลกมันจึงร้อนขึ้นด้วยนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ท่านดร.เจมส์แฮนสันเนี่ยพูดถึงก็คือ สิ่งที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนก็คือความไม่สมดุลนะครับของพลังงานโลกตัวนี้นะครับเพื่อนๆดูดีๆนะครับ เดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนิดนึง นะครับตัวนี้ ความไม่สมดุลของพลังงานโลกอันนี้เป็นหน้าตาดร.เจมส์แฮนสันขณะถูกจับเขาถูกจับ อยู่แต่ก่อนเนี่ยเขาไปประชุมเขาเรียกว่าอะไรชุมนุมที่หน้าทำเนียบขาวก็ถูกจับนะครับแต่หลังๆมาเนี่ย ก็น่าจะเชื่อของอาจารย์ดร.ท่านนี้แล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่ให้ทำให้โลกร้อนขึ้นเนื่องจากพวกการเรือนกระจกแล้วคือความไม่สมดุลของพลังงานโลก หรือ Earth Energy Imbalance หรือที่เรียกว่าค่า EEI นะครับ EEI ตัวนี้ EEI หาจากยังไงนะครับหาจากพลังงานที่เข้าสู่โลกลบกับ พลังงานที่สะท้อนออกนอกโลกนะครับ ค่านี้ในปี 2012 EEI อยู่ประมาณ 0.6 วัตต์ต่อตารางเมตรนะครับ ปี 2022 EEI อยู่ประมาณ 1.22 วัตต์ต่อตารางเมตรซึ่ง 10 กว่าปีเนี่ยห่างกันประมาณ 0.6 นะครับ แล้วก็ในแต่ละวันของปี 2012 ความร้อนที่เหลืออยู่ในโลกเนี่ยนะครับสมัยก่อนนะอันนี้ปี 2024 ใช่ไหมครับห่างกัน 12 ปี ปี 2012 เนี่ยที่เราโลกเรายังไม่ร้อนเท่าไหร่ ความร้อนที่มันเหลืออยู่ในโลกเนี่ยเขาเทียบให้ดูนะครับว่า เหมือนกับ นิวเคลียร์ที่ลงไปในเมืองฮิโรชิมาเนี่ย 400,000 ลูกทุกๆวัน นะครับ แต่ถ้าในปี 2022 มันเพิ่มอีกครึ่งหนึ่งนะครับจาก 0.6 เป็น 1.22 วัตต์ต่อตารางเมตร นั่นก็หมายความว่าถ้าเปรียบเป็นนิวเคลียร์ก็จะประมาณ 800,000 ลูก ทุกๆวันโดยไม่เว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับอันนี้วิธีเขาเปรียบเทียบให้ดู ก็จะเห็นว่าโลกเนี่ยมันร้อนขึ้นทุกวัน เห็นไหมครับ โลกนี้ร้อนขึ้นทุกวันแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าห่วง มากเลยทีเดียวนะครับ ถามว่าทำไมพลังงานพวกนี้มันเขาเรียกว่าอะไร มันทำให้โลกร้อนขึ้น พี่น้องสิกร คิดอย่างนี้นะครับ ถ้าดูตามภาพเนี่ยนะครับตัวนี้เป็นดวงอาทิตย์นะครับ มันส่งพลังงานยังโลกนะครับส่ง เอาง่ายๆดวงอาทิตย์มันส่องแสงมายังโลกนะครับ พอมันกระทบสู่โลก นะครับพอมันกระทบสู่โลก พลังงานอาทิตย์ส่วนหนึ่งก็จะหักเหออกไปเนื่องจากอะไรครับ มันไปกระทบกับก๊าซเรือนกระจก และก้อนเมฆมันจะสะท้อนออกกลับ นะครับมันจะสะท้อนออกกลับ และส่วนหนึ่งมันก็จะถูกดูดซับไว้ด้วยโดยพวกก๊าซเรือนกระจก แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามมันมีส่วนหนึ่งที่ทะลุชั้นบรรยากาศออกมา มาถึงยังโลกนะครับมันก็จะถูกกักเก็บความร้อนไว้ด้วยทะเลอะไรพวกนี้ในพื้นดินก็ว่าไปนะครับ แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ พอเวลาแสงอาทิตย์มันกระทบเนี่ย เนื่องจากว่าการ สะท้อนกลับเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ด้วยความที่ว่าคลื่นดวงอาทิตย์เนี่ยมันเป็นคลื่นสั้น พอมันกระทบมันจะมีการเปลี่ยนแปลงพลังงานคลื่นมันจะยาวขึ้น มันจะถูกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือพวกก๊าซเรือนกระจกเนี่ยเก็บกักไว้ นะครับโดยธรรมชาติมันจะเป็นอย่างนั้น แต่เมื่อใดก็ตามที่ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือก๊าซเรือนกระจกจากโลกมนุษย์เนี่ยที่มนุษย์ทำการเผาก๊าซธรรมชาติอะไรพวกนี้ ขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศมากขึ้นทำให้ก๊าซเรือนกระจกมันหนาขึ้นเหมือนเราห่มผ้าห่มสองชั้นนะมันหนาขึ้น การดูดซับพลังงานแสงอาทิตย์พวกนี้ก็จะดูดไว้ได้มากขึ้น นะครับ พลังงานที่ดูดไว้เนี่ยกับพลังงานที่ปล่อยออกมาเนี่ยนอกโลกเนี่ยมันไม่สมดุลกัน มันจึงทำให้โลกเราเนี่ยร้อนขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากว่าก๊าซเรือนกระจกเนี่ยมันมีความหนาขึ้นนั่นเองนะครับพี่น้องเกษตรกรคิดเอานะครับว่า ถ้าเราลดปริมาณก๊าซเรือนกระจกไม่ได้อนาคตโลกเราจะอยู่ยังไงคงคิดสภาพกันออกเนาะมันคงจะร้อนแบบมนุษยชาติเนี่ยมันจะอยู่กันได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย นะครับ ขออนุญาตนำข้อมูลตัวนี้นะครับมาเล่าสู่กันฟังว่า เมื่ออุณหภูมิมันร้อนขึ้น 1.5 องศาเซลเซียสเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างสิ่งที่พี่น้องเกษตรกรจะต้องรู้เลยนะครับ แล้วก็เราก็ต้องเตรียมรับมือไว้ด้วยกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้นะครับ สิ่งแรกก็คือสภาพอากาศที่ร้อนจัดเพิ่มขึ้นนะครับ หากอุณหภูมิโลกเพิ่มขึ้น 1.5 องศาเซลเซียสนะครับ ในบรรยากาศที่ร้อนจัดในเขตละติจูดกลาง นะครับจะร้อนกว่ายุคอุตสาหกรรมประมาณ 3 องศา ถ้าเพิ่มขึ้น 2 องศาเซลเซียส จะร้อนกว่ายุคอุตสาหกรรมประมาณ 4 องศานะครับ เพิ่มขึ้น 1.5 องศาเซลเซียสประชากรโลกราว 14% จะเผชิญกับคลื่นความร้อนทุกๆ 5 ปี แต่ถ้ามันเพิ่มขึ้น 2 องศา ซึ่งปัจจุบันนี้ยังไม่ถึงนะครับ แต่อาจคาดว่าจะถึงเร็วนี้ประชากร 37% นะครับ จะเผชิญคลื่นความร้อนทุกๆ 5 ปี เอาง่ายๆ ถ้าเมื่อใดมันถึง2องศาเซลเซียสเนี่ย 37% ของคนทั้งโลกเนี่ยจะเผชิญกับคลื่นความร้อนที่อุณหภูมิมันสูงแบบคาดไม่ถึงเลยทีเดียวนะครับ ประเด็นที่ 2 คือระดับน้ำทะเลที่เพิ่มขึ้น หากอุณหภูมิของโลกเพิ่มขึ้น 1.5 องศา ระดับน้ำทะเลจะเพิ่มขึ้น 0.26 ถึง 0.7 เมตรนะครับในปี 2100 เมื่อเทียบกับช่วงปี 1986 ถึง 2500 นะครับ แต่ปัญหาคือ อุณหภูมิโลกเพิ่มขึ้นเนี่ย 1.5 เซลเซียสเนี่ยเขาคาดการณ์ว่าปี 2100 ใช่ไหมครับ แต่ปีนี้มันถึงไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ เพราะนั้นน้ำทะเลระดับนี้เนี่ย ที่เพิ่มขึ้นเกือบ 1 เมตร 0.7 เมตรเนี่ยจะได้เห็นในเร็วๆนี้นะครับ ถ้าอุณหภูมิเพิ่มขึ้น 2 องศาเซลเซียส ระดับน้ำทะเลจะเพิ่มขึ้น 0.36 ถึง 0.87 ในปี 2100 แต่ อุณหภูมิระดับนี้ใกล้จะถึงแล้ว คงอีกไม่กี่ปีนี่แหละ เราจะได้เห็นน้ำทะเลเพิ่มขึ้นแบบเป็นเมตรๆเลย เป็น 1 เมตรเนี่ยเห็นแน่นอนอีกคงไม่อีกกี่ปีนะครับ ถามว่าระดับน้ำทะเลเพิ่มขึ้นมันเกิดอะไรขึ้น ถ้าบ้านเราคิดง่ายๆ พื้นที่ต่ำเนี่ยจะต้องถูกน้ำท่วม เช่นกรุงเทพมหานครก่อนเพื่อนเลยนะครับ ถ้าน้ำทะเลเพิ่มขึ้นเนี่ยถ้ากันไม่ได้เนี่ยท่วมแน่นอน พอน้ำทะเลมันเข้ามาการผลิตน้ำประปาก็ยากลำบาก น้ำกร่อยก็จะมีมากขึ้นการประมงกันก็จะแย่ไปหมดนะครับคงอีกไม่กี่ปีเท่านั้นแหละ นะครับมันจะเกิดปรากฏการณ์แบบนี้ขึ้นถ้าการรับมือไม่ดีนะครับ ต่อมาเรื่อง ความหลากหลายทางชีวภาพที่ลดลงนะครับตัวนี้เนาะ ถ้าอุณหภูมิเพิ่มขึ้น 1.5 องศา ปี 2100 แมลง 6% พืช 8% กระดูกสัตว์มีกระดูกสันหลัง 4% รวมทั้งคนด้วย จะสูญเสียพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ไป แต่ถ้าเพิ่มขึ้น 2 องศา ผลกระทบ 2-3 เท่า ของปกตินะครับแมลง 18% พืช 16% กระดูกสันหลัง 8% จะสูญเสียพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ ถ้าเพิ่มขึ้น 1 องศา คาดว่าพื้นที่บนโลกราว 4% จะเปลี่ยนผ่านระบบนิเวศจากสิ่งหนึ่งไปสู่สิ่งหนึ่งนะครับตรงนี้แบบนี้นะครับ ถ้ามันเพิ่มขึ้น 1.5 องศา 4% ของโลกเนี่ยอาจจะมีการกลับขั้วกันเช่น ทะเลทรายอาจจะมีน้ำท่วม บ้านเราเนี่ยที่แบบมีป่ามากๆเนี่ยนะครับในอดีตปัจจุบันนี้ก็ไม่ค่อยมีอาจจะเป็นทะเลทรายก็เป็นไปได้นะครับ ถ้าเพิ่มขึ้น 2 องศา 13% ของโลกจะมีเปลี่ยนผ่านระบบนิเวศ จากป่าเป็นทะเลทรายจากทะเลเป็นป่าหรืออะไรก็ว่ากันไปที่นี้มันเปลี่ยนแน่นอนจะมากหรือน้อยนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ประเด็นถัดมาก็คือการละลายน้ำแข็งของในมหาสมุทรอาร์กติก ถ้าอุณหภูมิโลกเพิ่มขึ้น 1.5% ในมหาสมุทรอาร์กติกจะปราศจากน้ำแข็งในช่วงฤดูร้อนประมาณทุกๆ100 ปี นั่นหมายความว่า ถ้าอุณหภูมิโลกเพิ่มขึ้น 1.5 องศาเซลเซียสไม่ใช่เปอร์เซ็นต์นะครับขออภัย ในช่วงฤดูร้อนของอาร์กติกเนี่ยจะไม่มีน้ำแข็งในทุกๆ100 ปี ปกติเนี่ยถ้าอุณหภูมิไม่ถึงระดับนี้ฤดูร้อนอาร์กติกเขาจะมีน้ำแข็งอยู่ แต่ถ้าอยู่ในอุณหภูมิ 1.5 องศาเซลเซียสเนี่ยอาร์กติกจะไม่มีน้ำแข็งในทุกร้อยปี ถ้าเพิ่มขึ้น 2 องศา เซลเซียส จาก 100 ปี จะเหลือแค่ 10 ปี นะครับที่อาร์กติกจะไม่มีน้ำแข็งอยู่ ถามว่า ถ้ามันไม่มีน้ำแข็งอยู่มันจะเกิดอะไรขึ้น การปราศจากน้ำแข็งในมหาสมุทรอาร์กติกจะเร่งระดับอุณหภูมิโลกให้สูงขึ้น นะครับเนื่องจากน้ำทะเลเป็นสีน้ำเงินเข้มดูดซับความร้อนจากแสงอาทิตย์ไว้ได้ ถ้ามันเขาเรียกว่าอะไร มันไม่มีน้ำแข็ง มันดูดซับความร้อนได้มากโลกมันก็จะร้อนขึ้นด้วย คนก็จะอยู่ยากขึ้นด้วย นะครับ ประเด็นถัดมานะครับประเด็นถัดมาก็คือ ความเสี่ยงต่อแนวปะการังที่สูญเสียตัวนี้นะครับ อุณหภูมิโลก 1.5% แนวปะการังทั่วโลกจะลดลงอีก 70-90% ถ้าเพิ่มขึ้น 2 องศาเซลเซียสขออภัยนะครับพูดผิดตลอดเลย ถ้าอุณหภูมิเพิ่มขึ้น 2 องศาเซลเซียสแนวปะการังจะลดลงมากกว่า 99% จะก่อให้เกิดความสูญเสียที่รุนแรงต่อระบบนิเวศชายฝั่งแบบไม่มีทางย้อนกลับเลยคือมันเอาคืนไม่ได้ไว้ง่ายเถอะนะครับ ปัจจุบันนี้โลกเราเนี่ยณปี 2024 เนี่ยอุณหภูมิโลกอยู่ประมาณ 1.5 องศาเซลเซียส ปะการังทั่วโลกเนี่ย อาจจะลดลงอีกประมาณ 70-90% ปัจจุบันนี้มันก็เหลือน้อยอยู่แล้วนะครับมันจะลดลงอีกมันแทบไม่เหลือ มันก็จะกระทบอะไรครับปลาต่างๆก็จะเริ่มลดน้อยลงแน่นอนนะครับ ถ้าเพิ่มขึ้นถึง 2% เมื่อไหร่เราอาจจะไม่เห็นแนวปะการังหรือเห็นมันจะน้อยมาก นะครับ ประเด็นถัดมาก็คือการทำประมงที่ลดลงทั่วโลก ถ้าเพิ่มขึ้น1องศาณปัจจุบันนี้นะครับ สัตว์น้ำประมงเนี่ยจะลดลงประมาณ 1.5 ล้านตัน แต่ถ้า2องศาเซลเซียส การทำประมง ลดลงประมาณ3ล้านตันถามว่าทำไมมันลดลง ปลาอะไรมันก็ไม่ค่อยมีแล้วครับมันมีน้อย แทบไม่ค่อยเหลือให้คนล่าพูดง่ายๆเพราะอุณหภูมิมันสูงขึ้นปลาบางชนิดมันก็ตายสูญพันธุ์ไปแล้วนะครับ ต่อมานะครับ ภาวะความยากจนที่เพิ่มขึ้นตรงนี้สำคัญเลยเกี่ยวกับมนุษย์ล้วนๆเลย ผลกระทบที่ก่อขึ้นทั่วโลกก็คือ ชนพื้นเมืองชนท้องถิ่น ที่พึ่งพิงการเกษตรอย่างเราๆนี่แหละแล้วหาเลี้ยงชีพจากทรัพยากรแนวชายฝั่ง จะได้รับผลกระทบมาก ถ้าอุณหภูมิเพิ่มขึ้น 1.5 องศาเซลเซียส อาจจะช่วยลดจำนวนประชากรทั่วโลกที่ต้องเผชิญความเสี่ยง จากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศได้หลายร้อยล้านคน ถ้ามันจำกัดได้นะครับ เมื่อเทียบกับอุณหภูมิเพิ่มขึ้นระดับ2องศาเซลเซียส มันเป็นอย่างนี้ครับ ภาวะความยากจนที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยเนื่องจากภาวะอุณหภูมิโลกมันร้อนขึ้นเพราะอะไรครับ อะไรต่างๆเช่นทรัพยากรอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะลดลงมันถูกทำลาย พืชที่เคยออกดอกก็ไม่ออกออกผลก็ไม่ออกปลาที่เคยมีก็ไม่ค่อยมี ความมั่งคั่งต่างมันก็จะเริ่มลดน้อยถอยลงเอาง่ายๆจะมีกินก็ยังยาก พูดง่ายๆนะครับมันทำให้เกิดความภาวะอดอยากมากขึ้นเนื่องจากภาวะโลกร้อน ผลต่อมาก็คือผลกระทบด้านสุขภาพ นะครับผลกระทบด้านสุขภาพ ถ้าอุณหภูมิเพิ่มขึ้น2องศาเซลเซียสจะมีผู้เสียชีวิตจากอากาศร้อนจัดหรือว่าเป็น heat stroke พวกนี้เยอะขึ้น และติดเชื้อจากพาหะนำโรคอันนี้สำคัญนะครับ โรคที่จะมาก่อนการเลยคือโรคมาลาเรียหรือไข้เลือดออกติดแล้วจะตายได้ง่ายไอ้โรค2โรคเนี่ย เมื่อเทียบกับระดับ 1.5 องศาเซลเซียสปัจจุบันนี้ก็ 1.5 แล้ว ถ้าขึ้น2เมื่อไหร่พี่น้องเกษตรกรจะเห็น คนที่ตายด้วยโรคมาลาเรียและไข้เลือดออกเพิ่มมากขึ้นและอาจจะหนักขึ้นไปด้วยนะครับ ต่อมาก็คือผลกระทบทางด้านอาหาร ถ้าอุณหภูมิโลกเพิ่มขึ้น2องศาเซลเซียส คาดว่าจะรุนแรงกว่าระดับ 1.5 เนี่ย ในแง่ผลผลิตเช่นข้าวโพดข้าวสาลีธัญพืชต่างๆ จะลดน้อยลงมาก นะครับรวมทั้งพวกปศุสัตว์อะไรพวกนี้ จะลดน้อยลงมากในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กับเรานี่แหละนะครับอเมริกากลางอเมริกาใต้แถบแอฟริกาตอนใต้ของทะเลทรายสหรัฐ เอาง่ายๆมันมีทั่วโลกแหละแต่ที่หนักเนี่ยก็คือแถวเราแถวอเมริกากลางอเมริกาใต้ และแอฟริกาตอนใต้นะครับ ก็คือถามว่าทำไมอาหารมันลดพี่น้องจากก็เห็นอยู่ทุกวันเนี่ย มันร้อนจัดเนี่ยถั่วออกดอกก็ร่วง ผลไม้ออกดอกอะไรก็ร่วงทุเรียนเป็นผลเล็กก็ร่วง คือมันทนสภาพอากาศร้อนไม่ไหว ผลผลิตมันลดลงนะครับ อาหารมันก็เลยน้อยลงปลาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงไปก่อนเพื่อนเลยปลาในท้องทะเลพวกนี้ นะครับคนก็ยังย่ำแย่ อันนี้เป็นผลกระทบที่ เป็นสิ่งที่น่าห่วงเนื่องจากภาวะโลกร้อน หนทางที่จะแก้โลกเพิ่มขึ้น จำกัดการเพิ่มขึ้นอุณหภูมิ โลกให้ได้ 1.5 องศาเซลเซียส โดย ต้องลดภาวะก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลง 45% ในปี 2030 อีกประมาณ 6 ปีข้างหน้า และเป็นพวก Net Zero นะครับที่เราพูดถึงกันอยู่ 2. จำกัดการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิโลกให้ได้ 2 องศาเซลเซียส นะครับ จำเป็นต้องลดการแพร่กระจายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ 25% ในปี 2030 และบรรลุเป้าหมาย Net Zero 2 อันเนี้ยนะครับ เขาบอกให้ลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซเรือนกระจกต่างๆ แล้วถามกลับพี่น้องเกษตรกรคิดว่ามันทำได้ไหมครับ คิดว่าคนในโลกนี้เขาจะช่วยกันลดไหม หรือว่าเขาจะแย่งกันใช้ทรัพยากรเพื่อให้เศรษฐกิจแต่ละประเทศเติบโตพัฒนาอุตสาหกรรม แต่ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับชะตากรรมนะครับ มนุษย์โดยผมผู้พูดเองก็ต้องยอมรับชะตากรรมด้วยกันว่า ด้วยณปัจจุบันนี้สรุปอย่างนี้ครับด้วยณปัจจุบันนี้อุณหภูมิโลกเนี่ยเราถึง ระดับ 1.5 องศาเซลเซียสไปเรียบร้อยแล้วในปี 2024 จากที่เขาคาดการณ์ว่าปี 2100 อุณหภูมิ 1.5 องศาเซลเซียสเนี่ยมาก่อน ที่คาดไว้เนี่ย 76 ปี ณ ปัจจุบันนี้คือ 76 ปี ซึ่งไวมาก แต่ถ้าเพิ่มขึ้นจาก 1.5 เป็น 2 องศาเนี่ย ถ้ามนุษยชาติเนี่ย ยังทำอยู่ในระดับนี้เนี่ย ผมว่ามันอีกไม่กี่ปีหรอกเดี๋ยวมันก็ถึง แล้วปะการังมันก็จะสูญหายไปหมดไม่มีเนื่องจากทะเลมันร้อน แล้วก็อาหารการกินเนี่ยก็จะแบบ หาแทบไม่ค่อยได้เพราะว่ามันปลูกแล้วมันไม่ได้ผล สิ่งที่ตามมาคือความอดอยาก ของคนทั่วโลก นะครับความอดอยากของคนทั่วโลก มันก็จะตามมา ถ้าจะเรียกง่ายๆก็คือ เป็นภาวะกลียุคก็อาจจะเป็นไปได้เนาะ นะครับ เพราะนั้น
ที่นำเล่าข้อมูลมาเล่าเนี่ยไม่ได้อยากให้พี่น้องเกษตรกรตระหนกตกใจอะไรนะครับ มาเล่าสู่กันฟังว่าอนาคตเนี่ย มันจะเป็นลักษณะแบบนี้แหละ ในส่วนตัวผมคิดว่าการลดก๊าซเรือนกระจกเนี่ยคาร์บอนไดออกไซด์ 45% หรือคาร์บอนไดออกไซด์ 25% เนี่ยมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่า ต่างฝ่ายก็ ต่าง ไม่สนใจอะไรซึ่งกันและกันถ้าบอกแล้วโลกร้อนเนี่ยนะครับเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็กอบโกย เดี๋ยวมนุษยชาติจะอยู่ยังไงเราก็ต้องดูหนังม้วนต่อไปกันแล้วครับว่า โลกนี้เขาจะทำยังไงครับผู้นำของโลกนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้ประโยชน์เป็นเรื่องสกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดกันก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย
หลักการที่สำคัญมากในการดูจิตที่ขอย้ำก็คือให้รู้อารมณ์เฉยๆอย่าไปพยายามละอารมณ์นั้นเด็ดขาดจะเดินทางผิดทันทีเพราะอารมณ์ทั้งปวงนั้นเป็นตัวขันธ์เป็นตัวทุกข์ผู้ปฏิบัติมีหน้าที่รู้เท่านั้นอย่าอยากมีตัณหาที่จะไปละมันเข้าหลวงปู่ดูลย์อตุโลวัดบุรพารามจังหวัดสุรินทร์ ไม่ถอยไม่สู้ไม่อยู่ไม่หนีนั่นแหละสติสัมปชัญญะที่เป็นองค์มรรคจริงๆท่านเขมานันทะเมื่อจำสภาพความรู้ตัวได้แล้วเมื่อเจออารมณ์มันจะไม่เอาอารมณ์ไม่ใช่ว่าเรามีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในการละกิเลสที่จริงมันไม่เอามันเลือกตัวมันมันเลือกถนอมตัวมันไว้ท่านเขมานันทะ สุดท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ